โยสวัสดีครับผมแล้วก็ห่างหายกันไปยาวนานเลยนะ
Okay.
ก็แบบไม่ลงคลิปตั้ง 4-5 วันเลยก็คิดถึงบ้างเปล่าทุกคนผมกลับมาแล้วนะ โอเควันนี้ก็จะ มาไล่สแปมคนเล่นแล้วก็ฆ่าคนไปเรื่อยๆครับผมก็ ปั่นๆนะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหเน็ต โอเคตอนนี้ก็เอ้า เรียบร้อยเลยกู แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเจอกูแน่ มันเอา มึงจะเอา มึงจะเอา กูไม่สนหรอกมีอันตรงอันตีอะไรก็ไม่สนกูจะเอางัวก่อนอะ เดี๋ยวเอานี้ก็ ได้แล้ว ได้ แล้วคิวฟรีคิวฟรี โอ้ โอ้ เฮีย มาเดี๋ยวไป เดี๋ยวจะตายแล้วผมจะตายแล้วจะเอาผมไหม เอาอะมึงเอามึงเอา มึงเอามึงเอา ไม่ดิไม่ดิไม่ดิใจเปล่า จะใจไหนวะ เอาไป ไป อันนี้กูแถมแต่หลอกมันหลอกมันหลอกมันเสียเคาน์เตอร์ มาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม่ได้วะเอาใหม่ใหม่ โอเคได้แล้ว ไปกิน รอก่อน เฮ้ยมันไม่หลงกลว่ะ มันไม่ใช่ปัญหาหรอก มาดิสแปมไปเรื่อยอะ รอก่อน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วแต่เราประมาทมันไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเก่ง รอก่อน นี่เลยเสียเคาน์เตอร์ไปดิเหี้ย มาดิไปดิมาดิเอ้ยโอ้ยเหี้ยมาแล้วกู เหมือนผมจะโดนละ แต่ไม่ได้ เอ้ย ไอ้ มันเอาแล้วว่ะ มาดิ อะไรมึงเคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์อะไรมึงเคาน์เตอร์อะไรน้อง สเต็ป ไม่โดนป่ะ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า ช่างแม่งแล้วกัน มึงหนีเลยไอ้เหี้ย มึงหนีก็ไม่รอดหรอก กูจะตามฆ่ามึงเรื่อยๆ มันเอาแล้วไงเอาออกเกมแล้วไอ้ ไป มันกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว ไม่โดนป่ะ กูว่ามันออกเกมหนีอีกแน่ถ้ามันเลือดน้อยอ่ะ กูจะฆ่ามึงปิดฉากเลยครั้งเดียวเลย โดนเหรอ เอ้ากูว่าอะไร <laughs> ยึดขี้เอาจัดเอาจัด GG ท็อป1มาเลย มึงกินจีน้อยไม่กูเหรอ เอาไปกินเลยเฮีย เอาเกมแล้ว แม่งโดนแน่ไอสัตว์ จีจี ไอไก่อ่อน ขยันออกเกมแล้วมึงไง ขยันจ้าขยันจ้า โอเคเจอแล้ว เจอ2-1แล้วตอนเนี้ย ไม่โดนปะ มาเลย กออกเกมหน่อย ไม่อยู่ละไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยแม่งมึงออกเกมดีนะออกด้วยแล้วกันออกกี่รอบวะ4 5 6 รอบมั้งเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอไปตัดคลิปก่อนแล้วกันจุ๊บมัว